กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง ให้น้องอยู่ทางในเนาะจ้ะพี่น้องมันหนาวข้างนอกเบิ่ง snow ลงแล้วพี่น้องเบิ่ง สบายดีเด้อจ้ะอยู่นี่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องนอร์เวย์เด้อจ้ะประเทศนอร์เวย์ มา สาวธาตุสิมาอัน สิมาเบิ่งไอ้ ต้นแกนตะวันว่ามันใหญ่แล้วบ่พี่น้อง สาวธาตุสิได้เอาขึ้นแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันหนาวแหละเนาะจ้ะ หนาวคัก อันนี้ก็ต้นเผือกสิตายแล้วก็บ่จักเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นเผือก มาสาวธาตุสินี่เด้อจากแกนตะวันที่สาวธาตุว่านี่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  นี่เพิ่นเหลืองไปแล้วนี่ นี่ ต้นสูงพี่น้องนี่อีกต้นหนึ่งนี่ นี่ สาวธาตุสิตัดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ สูงสูงพี่น้องสูงคักสูงแท้สูงว่า นี่ดอกของเพิ่นยบแล้วบัดนี้สาวธาตุก็สิได้ อ่า ทำการตัดเนาะจ้ะแล้วสิเบิ่งว่า เพิ่นมีอ่าหัวส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเข้ามาเอาอยู่ผีก่อนเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ สาวธาตุก็สิทำการตัดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสาวธาตุมือเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุมีมือเดียวโอ้อันนี้มะเขือเทศก็เก็บออกก่อน อ่ะมือเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุสิตัดต้นมันสักก่อนเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ตัดต้นมัน มือเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้คือต้นของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย กล้องสั่นแน่ค่ะขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวธาตุมีมือเดียวเด้อจ้ะพี่น้องมือหนึ่งถือกล้องบ่มีมือกล้องบ่นี่ลูกสาวบ่อยู่บ้านเนาะจ้ะ ไปทำการถอนเบิ่งว่า มันสิ เป็นหัวดกให้บ่เนาะจ้ะพี่น้องมาลุ้นๆกัน เป็นหัวให้อยู่บ่ สูตรทดลองเนี่ย โอ้เป็นอยู่พี่น้องเป็นเป็นเป็น นี่ มา เงาแรก เงาแรกแจกแถม อือ เป็น Det är bra, ja. Bara vänta. Icke öppen koll. Nej, den är koll. Stänge, höra gott. งามอยู่พี่น้อง อืม หัวแกลนตะวันเนาะจ้ะพี่น้องได้แล้ว เบิ่งดูว่าสิมีอีกอยู่บ่ อันส่วนอันเงามันนี่ก็ได้ฝังลงคืนได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าปีหน้าเพิ่นก็งอกออกใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องนี่ โอ้หลายหัวอยู่เด้อพี่น้องนี่ แกลนตะวันของเรา หัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง สูตรทดลอง สูตรทดลองได้ผลเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรทดลองของเราได้ผลนะคะ สรุปแล้วได้ผลเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลสรุปกัน เดี๋ยวอันนี้เราก็ไว้นี่ซะก่อน มาเบิ่งหัวนี้กันบัดนี้ มาเบิ่งเงานี้กัน ว่า อืม เงานี้คือแน่นแล้วเถอะพี่น้อง เสียวขึ้นได้บ่ แน่นเกิน หัวรุดอยู่ดินหลายละมั้งนี่เงานี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ สถาเบิ่งก่อนรุดอยู่ไสน้อนี่เนาะ หัวอยู่ไกลอยู่บ่หัวรุดบ่นี่ คิดว่าหัวรุดหลายอยู่เด้อพี่น้อง โอ้เงานี่แห้งหลายพี่น้องมา นี่มา นี่แกนตะวันของเราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่โอ้ สูตรนี้ สูตรนี้สูตร สูตรนี้ได้ผลพี่น้องสูตรนี้ สูตรทดลองเขาเนี่ยเดี๋ยว โอ้ปีหน้าเนี่ย ปีหน้าขยายพันธุ์ก็เด้อพี่น้องเนาะ อืม มาหาสวะสวะใส่น้ำเบิ่งก่อนเด้อ อืม พาดพี่น้อง เห็นกันบอว่าสูตรทดลองของสภาพ ได้ผลโอ้แม่เจ้า แม่เจ้า ปาดพี่น้อง พี่น้อง ดกแท้ดกว่า อลังการงานสร้าง ปาด กินเบิดบ่บาดนี่เงาเดียว เงาเดียวกินเบิดบ่พี่น้อง แกนตะวันเด้อจากหัวขาวจั่วเลย หัวขาวจั่วเลยเนาะจ้ะ ไปเก็บบาทก่อน อืม ตั้งดีๆเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งดูสูตรทดลองของเราได้ผล ยายา ยายายาบาราเวนตะลูก บาราเวนตะ ตั้งก่อนเด้อพี่น้อง เฮาสิได้สรุปผล แกนตะวันของปีนี้สูตรทดลองของเราเนาะจ๊ะพี่น้อง หัวขาวจั่ว หัวขาวจั่วเลยเนี่ยนี่พี่น้อง อืม เอาตกลงไปละไว้หันแหละพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิงมเอา อืม ว้าก็คืออยากตกแต่น้อวันนี้เนาะแห้งหนาวๆซะละบัดนี้ อยู่ไสน้อเนี่ย อืม สนาดมามาพอดีเว้นเตอะ อืม ขาวจั่วเลยได้อเนี่ยพี่น้อง มามามา Ja. Ja, ja, ja. Ikke vanskelig. Stenge. Den er kaldt. Stenge. Kaldt. Ikke gjøre sånn. มาเฮามาเบิ่งต้นนี้กันพี่น้องว่า ต้นนี้สิใหญ่อยู่บ่เนาะสิเป็นจั่งใดหัวมันเนาะ สาวทาสผูกไว้ได้พี่น้องเพราะว่านี่ นี่คือดอกของมันนี่ นี่เนาะจ้ะ เพิ่นกะ อืมสาวทาสตัดลงแล้วเด้อจ้ะ อืม อืม ตัดไว้ก็เอาให้ไว้ Ikke, ikke løpe. Ja, alt bra. อืมตัดก่อนพี่น้องตัดก่อน ตัดไว้ก่อน เบิ่งกันว่ามันสิขึ้นให้อยู่บ่หัว โอ้ย หัวหลุดเบิดละ หัวอยู่ลุ่มพี่น้องหัวอยู่ลุ่ม อืมเดี๋ยวค่อยฟัง แพนกล้องไว้ก็ขอโทษนะเด้อพี่น้อง Dennis, du har ikke sko. Ikke løp, må ha sko. Kaldt, iskaldt. ลูกแล่นออกมาบ่มีอันรองเท้าพี่น้องเอ้ยน้ำแข็ง หายไหลเข้าไปคือเก่า มันหนาวอีหลีเดะ มันหนาวแหละพี่น้องมันเป็นน้ำแข็งละเดี๋ยวเบิ่งสาวทาสสิเบิ่งว่า Ikke snakke så høyt. อืม ตัดลงอีกก่อนสิเอาไว้จับดึงจักหน่อยนะพี่น้อง อืม อืม เบิ่งเด้อพี่น้องอันสาวทาสสิ ขอโทษขออภัยตั้งกล้องไว้นี่จักหน่อยซะก่อนเด้อสาวทาสสิ มือเดียวพี่น้องมือเดียว เห็นได้น้อยพี่น้องได้เห็นไหม สิแหละมือเดียวพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นนำนะ ว่ามัน เราสิได้ผลผลิตจั่งใด อืมเบิ่งบาดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องบาดนี้ โอ้ยยากเนาะพี่น้องเนาะมือกล้องมือเดียว มามาเบิ่งบาดนี้ ผลผลิตเฮาสิ ได้ตามคาดหวังบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้กำลังหัวน้อยเลยพี่น้องแต่ว่ามันหนาวก่อนเด้ โอ้มันหนาวก่อนพี่น้อง หนาวก่อนหนาวก่อน มาสาวทาสสิเอามาให้เบิ่งอยู่พี่ดอก สิโจมเอามาให้เบิ่งอยู่พี่ดอกสาวทาส แกรนตะวัน โอ้ เงาทรงนักเป็นแต่มีหลายหัวเนาะ มีหลายหัวให้อยู่บ่ พี่น้อง นี่เด้หัวยังน้อยๆอยู่ อืมหัวน้อยก็สิหลงเหลืออยู่แหละเนี่ยนี่นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหนาวมันคุยบ่ขึ้นเนาะ มาเบิ่งกันมาลุ้นๆกันพี่น้อง มาลุ้นๆกันมาลุ้นๆกัน อืมขาวงามจั่วจั่ว ขาวงามจั่วจั่ว อืม อืมหัวนี้ใหญ่เหงาใหญ่เด้อนี่ พี่น้อง เบิ่ง เราสิเบิ่งว่า ไอ้ยา อย่าเว้นเว้นเว้น มาเว้นเตอะ Mamma sa den er glatt, du hører ikke. Du hører ikke hva mamma sier. อืม หนาวมือจักหน่อยแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อากาศมันเย็นแล้วเนาะจ้ะ หัวนี่พี่น้อง Dennis mamma gå inn snartนะ ikke kom ut. Du er glatt mamma sier ikke høre mamma เบิ่ง Gå innล่ะมัน kaldt. Hvorfor skal jeg komme ut det ikke? Nei, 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 vi skal gå inn nå. Ikke hjelpe deg noen ting. Gå, gå, gå. Gå nå.
มามาฟาเดโนสกาอินนะ อันนี้หัวหญ้าพี่น้อง ส่วนอันนี้สาวทาสเสียไปฝัง อันนี้สาวทาสเสียไปฝังไว้คือเก่าอันนี้ เสียไปฝังไว้คือเก่า เอาแต่หน่วยมันอันนี้ซะก่อนพี่น้อง อืม มาเบิ่งมันลุ้นกันว่าหลายปานใด อืมสองเหงาก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่ อืม เดี๋ยวสโนลงสิบ่ได้ ออกมาขุดพี่น้องก็เลยต้อง ขุดสาตอนนี้เนาะ นี่หัวนี่เหงานี่เบิ่งกัน โอ้เหงานี่ได้หลายปานใดเนาะนี่เบิ่งกัน โอ้หลายอยู่พี่น้อง โพดโพ โพดโพโพดโพโอ้สุดยอด แกรนตะวัน ปาดผลผลิตของข่อยพี่น้อง สุดยอดเบิ่ง เบิ่ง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  กรอบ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  ฟังพี่น้อง อู้ สุดยอด อุ๊ปส์ หัวงาม หัวงามงาม พี่น้องหัวงามแห้ง ได้ได้ได้แนวมันปีหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ซื้อมาจากร้านหน่อยๆนึงได้พี่น้องจะซื้อมาจากบ่พอหาขีดเด้สถานซื้อมากินสถานก็เลยลองปลูกเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ผลผลิตได้โอ้หัวนี่คือใหญ่เลยพี่น้อง ปาดหัวนี่คือใหญ่แท้ อืม พี่น้อง อ่ะ อ่ะ Dennis, nei, gå inn nå. Nei, ikke høre mamma sier bang. Nei, gå inn, mamma ferdig. Lomma ned snart, ikke springe.
Ikke bra, mamma.
Det gikk bra, men ikke springe sånn.
Ikke mamma.
อืมพี่น้องเอ้ย เหงานี่แหละข่อยสิเก็บจังไดเนาะใหญ่คักใหญ่แท้ใหญ่ว่า เก็บก่อนอันดับแรก โอ้ยสุดยอด ปาดพี่น้อง สุดยอด อือหือ คุ้มอีหลี คุ้มค่าอีหลี นะ หัวนี่นะ อือหือพี่น้องเอ้ย อู้หัวนี่นะเป็นตะวันแท้พี่น้องยาเย็นได้ได้เนี่ย สรรพคุณล้วนๆเด้อแกนตะวันเนี่ยพี่น้องยาเย็นได้เนี่ยนะอู้ สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดแห้งเลย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะ อือ อือ ซ้ำกับมันแซงหัวหนึ่งมันนกบ้านเฮานะแต่ละหัวอืม หัวบ่แม่นหน่อยๆเด้อพี่น้องเบิ่ง อันอันติ่งน้อยๆนี่สาวทาก็สิบ่ได้เอาและสาวทาก็สิลงดินไว้ปีหน้าเนาะพี่น้อง โอ้ย สุดยอด อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ มือเปียกแล้วก็บ่จักดอกพี่น้อง ล้างไปขี้ฝุ่นมันหลายพี่น้องดินมันหลายอืม หัวน้อยๆสาวทาก็สิบ่เอา สาวทาสิเอาแต่แบบหัวพอดีต้ม อืมซ้ำสิกินเอ้าหลุดมืออีกล่ะ พี่น้องเอ้ย หลุดมือข่อย อืมขาวจั่วจั่ว อืม อืม พาดพี่น้อง หัวน้อยมันสาวทาบ่เอาดอกเอาไว้เอาแนวมันปีหน้า สิเอาแต่หัวพอดีต้มพี่น้องเอ้ย พาดหัวพอดีต้มมาสั่นเบิ่งหัวนี่ หัวนี่แห้งใหญ่ พาด เบิ่งพี่น้อง อู้หัว พาด ข่อยเป็นคนขุดข่อยเป็นคนปลูกข่อยสะออนเองปลูกเองสะออนเอง กินเองอีกต่างหากอย่ายิกรอดลัก อย่าอย่านักเลงพ่อพี่น้องว้าดหัวนี่นะ สุดยอด สุดยอดอีหลี หนาวแท้เด้พี่น้องเบิ่งแหน่สโนว์ลงแล้วพุ สิบ่ให้ขุดมันจั่งใดเนาะ ปีนี้ได้กินเสย ปลูกปีนี้ ได้กินเสย อืม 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 มา อืมสาวทาสสิเอามา ปลูกไว้หม่องเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่า ปีหน้าเพิ่นจังได้ออก Ikke så høyt ย้ายหม่องกันเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่หันดินมันบ่ค่อยอันดีปานใด เดี๋ยว ย้ายหม่องก่อน Dennis slut slut ikke så høyt นี่สาวทาสสิลงปลูกใหม่ ปีนี้ ได้หลายเติบพี่น้อง มาได้หลายเติบพี่น้อง Dennis go in เนาะ go in เนาะคอล เด็พี่น้องได้หลายเติบว่ะ ครับ อืมได้หลายเติบ อืม โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสน่ะ สาวทาสตัดเอาก้านรอบบาบาเข้าไปกันเด้อพี่น้องจักหน่อย เพราะว่ามันหนาวแล้ว อืมออกมาแล้วกระเทินออกมาเดนิสกิบรอกะสเฮย เอาไว้ใส่ต้มส้มต้มแจ่วพี่น้อง ทางอื่นเขาเจ้าเบิดแล้วทางสาวทาสยังพอได้ตัดอยู่ ออกซ่าก็โมกับบ้านสาวทาสนี่แหละแก่อยู่แต่ว่าหัก โอ้อยู่สำหรับต้มเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ต้ม ต้มยำ
Har inte pengar, mamma.
เดี๋ยว ใส่ต้มยำพี่น้อง แต่นี้สลุดเนาะมามาโกอินเนาะ Hører du? Hører du, Muslim?
Jag har bil, mamma. Jag har bil, mamma.
Bra, bra, bra.
Mm. Mamma, ikke ødelagt den.
Nei.
Mamma, nei, ikke nå.
ล่าง ล่างเข้าไปเลยพี่น้อง อุ๊บส์ Dennis ikke springe โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งสาวทาสได้ อาหารมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็มี อ่าก้านรอบระบาและก็มีอ่าแกนตะวันที่สาวทาสได้ขุดขึ้นมานั่นเองสองเงาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันสาวทาสบ่ได้มีแต่อันสองเงาเท่านี้เด้อเบิ่งในดินดำบ่ให้มันดกนี่แหละเนาะพี่น้องปลูกเงาเดียวอยู่นี่ เต็มเต็มตะกร้าเลยนะจ๊ะพี่น้องอันนี้เป็นน้ำพักเก่าของสาวทาสเนาะ เอ่อมือใหม่สาวทาสก็สิ สิขุดซุมนี่เบี้ยน้อยเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่งขยายพันธุ์ไว้เนาะจ้ะพี่น้องมือใหม่สาวทาสสิขุดนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้อำลาพาจากจบกับภาพบรรยากาศหนาวๆเด้อจ้ะ ถ้าชอบก็กด เป็นกำลังใจถ้าติดใจ
Dennis, Dennis.
ถ้าติดใจก็กดไลค์กดแชร์สถานพนมนั้นดักแดดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอากาศหนาวแห้งมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สถานได้อำลาพาจากฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวยๆสวัสดีครับสวยๆฝากกด
Dennis. Wake up. You look good, Mama.
ฝากกด
Mama,
เยอะเฮระ
you look good.
เสียเสียฝากกด
Put
ติดตาม ติดตาม
You look good.
ติดตาม
Dum.
พวกเรา
No.
ด้วย
Joy.
นะครับผม
Ah.
นะครับผม
You look good.
สวัสดีครับสวยๆด้วยลูกสวัสดี ครับ
Wake up.
Love you จุ๊บๆก่อน
Mama.
Love you
Mama. Mama, you look good.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะโอเค โอเคนะจ๊ะพี่น้องสาวทาสเข้าไปในกันเด้อจ้ะ มึงในต้นเผือกของสาวทาสนะมันค่ำแล้วพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ชัดดอกมันหนาว คือสิบ่รอดดอกพี่น้องเผือกข่อย กำลังถอดยอดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะ วบ กับค่ำคืนนี้ค่ำแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเลิกแล้วจ้าบ๊ายบาย